สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำกระทงใบตองผสมกับมะละกอแบบนี้นะคะ ฝานมะละกอให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ โดยเราจะใช้มีดสองคมค่ะ พับปลายสองด้านเข้ามาหากัน พับปลายทางด้านขวาออกไปทางเดิมนะคะ ชั้นที่2ขยับลงมาประมาณ1เซนติเมตร พับจากด้านข้างเข้ามาตรงกลาง แล้วพับกลับไปทางเดิม ทำเหมือนกันทั้งซ้ายและขวา กลีบใบตอง วางให้เท่ากับขอบมะละกอชั้น2เลยนะคะ พับกลีบแบบนี้จะทำเหมือนกลีบใบสีเลยนะคะ ทำเหมือนกันกับมะละกอชั้นที่2เสร็จแล้วตัดปลายส่วนที่เกินออก ใช้มือล็อกไว้นะคะ อย่าปล่อย จากนั้นก็นำไปติดกระทงด้านล่างได้เลยค่ะ กลีบชั้นล่างเราจะทำเหมือนกันแบบนี้ไปเลยนะคะ ลายนี้ไม่ยาก สีขาวกับสีเขียวตัดกัน ดูสวยงามไปอีกแบบค่ะ ต่อไปเริ่มทำกลีบชั้นที่2ตัดมะละกอให้ได้ความยาวประมาณ4นิ้ว จับปลายทั้งสองข้างมาวางทับกันแบบนี้นะคะ พับเส้นมะละกอเส้นที่อยู่ด้านบน พับกลับไปทางเดิมก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตัดปลายส่วนที่เกินออกเสร็จแล้วนำไปประกอบกับกระทงชั้นที่2ได้เลยค่ะ เราจะพับแบบเดียวกันไปจนครบวงกลมด้านในเลยนะคะ ชั้นที่3ถ้าเพื่อนๆมีดอกไม้ก็สามารถประดับตกแต่งได้เลยค่ะ หรือจะนำมะละกอมาพับเป็นดอกกุหลาบแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาวางตรงกลางแบบนี้นะคะ ใช้ตะปูเสียบ2จุดนะคะ ด้านล่างและตรงกลางค่ะ ทำดอกกุหลาบเราก็จะทำประมาณ5ดอกนะคะ ทำเหมือนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ5ดอกค่ะ กลีบตรงกลางนะคะ เราก็จะนำมะละกอมาม้วนแบบนี้เลยค่ะ ม้วนเป็นวงกลม ใช้มะละกอประมาณ 2 เส้นนะคะ หมุนไปเรื่อยๆไปจนสุดเลยค่ะ เสร็จแล้วนำมาวางตรงกลางของกระทงได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ